ฮัลโหลฮัลโหลครับพี่
ในคืนนั้น ผมได้รับโทรศัพท์ในเวลาประมาณตีสอง โทรศัพท์นั้นเป็นของพี่ธเนศ กับคุณกบอนุสราจันทรังสี
บอกว่าอยากจะคุยด้วย อยากจะชวนไปที่โรงแรมแชงกรีล่าค่ะ
ด้วยความเชื่อมั่น ในตัวของพี่ธเนศกับคุณกบอยู่แล้วนะครับทำให้ผมไม่รีรอที่จะขับรถไปตามที่นัดหมาย เวลาประมาณตีสามก็ได้พบกับแขกพิเศษทั้งสามท่าน คุณสกอต คุณแวนดี้ และคุณแลนดี้นะฮะ
ความตั้งใจที่จะบอกว่าฉันอยากเปิดเจเนสที่ประเทศไทย ฉันเตรียมความพร้อมไว้แล้วทุกๆอย่าง ฉันขาดอย่างเดียวคือ leader ในสามเดือนแรกเราสร้างยอดขายไปได้ถึงร้อยกว่าล้านนะคะ บุคคลคนนั้นที่สาวอยากจะกราบขอบพระคุณมากๆก็คือคุณจิรัตน์ทรัพย์มงคลกุลค่ะ ไม่ได้แค่เป็นผู้มีพระคุณให้กับสาวไก่เท่านั้นนะคะ เป็นผู้อยู่เบื้องหลังในการเริ่มต้นกับเจเนสประเทศไทย สาวไม่เคยละทิ้งจากเป้าหมายเลย ในการที่จะทำให้ตัวเองและทีมงานประสบความสำเร็จ ครั้งแล้วครั้งเล่าที่สาวไม่ถึงเป้าหมาย ครั้งแล้วครั้งเล่าที่สาวมีปัญหาอุปสรรคในการดำเนินธุรกิจ สาวไม่เคยลดละจากเป้าหมายของความสำเร็จ ความสำเร็จเป็นของเรา นะคะ ให้เวลาของความสำเร็จกับตัวเอง ความสำเร็จอันนี้ต้องใช้ระยะเวลาค่ะ ทุกท่านคะ ห้าปีเราสามารถทำสำเร็จแล้วค่ะ
ผมอยากทำในสิ่งที่คนอื่นยังไม่อยากทำในตอนนั้นครับ
แค่คุณมีความตั้งใจ มีเป้าหมายอย่างชัดเจน คุณก็สำเร็จได้ค่ะ และเจอกันที่ความสำเร็จค่ะ เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านค่ะ